สวัสดีค่ะ นี่คือช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สวนฟ้าใสไอโกะนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณพ่อ
เอ่อตรงนี้อยู่ที่บ้านตะเคียนเตี้ยนี่ตามนี้เลย เอ่ออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเอ่อลักษณะแบบว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเอ่อวัฒนธรรมเอ่อชุมชนนะครับ ก็จะมีกิจกรรมหลายรูปแบบเราก็เคยมาทำกันอยู่ แต่วันนี้ก็พอดีเอ่อเราเพิ่งรู้ว่าญาติของเราเนี่ยมีบ้านอยู่ที่นี่ ก็เลยพามากินกาแฟ เอ่ออะไรนะ กาแฟมะพร้าว
กาแฟมะพร้าว
เออซึ่งจริงๆแล้วเราก็เคยกินแล้วล่ะ แต่ไม่นึกว่าจะพามาที่นี่นะครับ ก็ดีใจ เดี๋ยววันนี้กิจกรรมจะเป็นอย่างไรหรือว่าเราจะไปกินอะไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันรวมถึงว่าที่สวนฟ้าใสไอโกะ เขามีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับอ้อลืมบอกเพื่อนๆไป
อืม
ที่นี่มีอารยสถาปัตย์เอ่อแล้วก็เอ่อรถคนที่ใช้รถวีลแชร์น่ะสามารถเอ่อมาเที่ยวที่นี่ได้ แล้วก็จะมีห้องน้ำ เอ่อให้บริการสำหรับเอ่อ พ่อแก่แม่เฒ่าที่ใช้รถวีลแชร์ หรือว่าเอ่อผู้พิการก็ดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าที่นี่เขาพัฒนาหรือเอ่อน่าท่องเที่ยวขนาดไหนไปดูครับ
ไปกันเลยค่ะ
ใช่
เยอะอยู่นะ พอได้อยู่ นะ
แฟนร้อนนะ ฮะ เออมันร้อนไปนะ ขณะที่เขาชงนี่ต้องมีสมาธินะในใจเขาจะภาวนาพุทโธพุทโธอยู่
พุทโ
นี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ธ
อันนี้คือกะทิใช่ไหม
กะทิกะทิ
กะทิ แล้วอันนี้เราไปอุ่นให้มันร้อนใช่ไหม
steam ให้ร้อนหน่อยเดียว
อ๋อ
แล้วเอาเม็ดกาแฟใส่สิ ถุงดำอันนี้
อ๋อถ้ามันไม่ร้อนมันจะลอยอ่ะหรือไงอ๋อเขาปั่นอ๋อเขาปั่น
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าไม่ร้อนมากาแฟมันร้อนพอเอากะทิไปใส่ แบบไม่ steam ให้ร้อนน่ะมันก็ไม่ร้อนไงมันก็เย็น
ผมเคยแต่ไปกินเนี่ยที่บ้านร้อยเสานู่นน่ะ
มันก็จะพานเย็นกาแฟก็จะเย็นไปเลย
อืม
ถุงนี้ทางนี้อ่ะ เนี่ยเนี่ยเปิดถุงดำใหญ่
แล้วแบบนี้
ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย
ก็ตัด
มีมะพร้าวกะทิไปไหนมีไหมเมื่อกี้ใช่แบบ
ไม่หมายหมายถึงว่ามะพร้าวอ่อนเนี่ยมีขายได้ไหม
มะพร้าวอ่อน
เอาไปปั่น แต่เนื้ออย่างเงี้ยกำลังปั่นเลย
ผมก็มีเอามาขายแบบนี้ครับ
จะสั่งเยอะเหรอ
เนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ใช่มันคนละอย่างกันนะเนี่ยนี่มันเป็นมะพร้าวแดง อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมน้ำหวานนะ
นี่กาแฟคอยมีปุ๊บไปนี่เลย
ปกติเท่าบ้านแบบบ้านร้อยสาวจะเป็นแขกจองนะจะเป็นเล็ก
ติดตาม ด้วยนะครับผม
อ๋อ
ๆค่ะค่ะแป๊บนึง ค่ะ
มาถามอะไร
เขามาส่ง
ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้กาแฟ เอ่ออะไรนะ
มะพร้าว
มะพร้าว
ไม่มีแค่สามกล่องสาม
เอ่อเป็น item ของที่นี่นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็เพื่อสุขภาพก็จะมีน้ำตาลทรายแดงด้วย
สามองค์ครับมันเป็น
อันนี้ของคุณพิมพ์อะไรครับเนี่ย
กาแฟเย็น
กาแฟเย็นนะใส่ไอ้
มาแจกใคร
น้ำมะพร้าวกะทิด้วยนะ
ใช่
แปลกเดี๋ยวก็ชิมทีละอย่าง อันนี้ผมก็ คนหนองมนก็จะใส่ น้ำตาลหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่ใส่ก็อร่อยแล้ว นี่ก็จะใส่สักสองช้อน
ก่อนขับรถตามเข้าไปเอา
กาแฟร้อนใส่น้ำมะพร้าวแล้วไปอุ่นได้อยู่นะ มันก็คน
อันนี้กินแล้วเขาก็ไปเริ่มไปโชว์แล้ว เริ่มโฆษณาแล้วให้ให้คนรู้ว่าไปมากินแล้ว
โอเค เอาเอากลับบ้านด้วยครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เอามะพร้าวแยกไงกลับบ้าน เดี๋ยวเอากลับบ้านให้ผมหน่อยแล้วแยกมะพร้าวเดี๋ยวไปเทใส่เอง น้ำมะน้ำ
มันไม่อร่อย
เขาจะเอาแฟนมะพร้าวกลับบ้าน
เอากาแฟมะพร้าวนะ กาแฟร้อนเอาไปอุ่น แล้วเดี๋ยวเอาเอานั้นไปใส่เออ
เดี๋ยวไปใส่เวฟเอาไง
เอาใส่เวฟ
เป็นไงเป็นไง
ใช่ใช่
เอ่อรสชาติของกาแฟน่ะ <laughs> เป็นกาแฟที่กลมกล่อม บวกกับ
โอเค
ความเข้มข้นของมะพร้าวเนี่ย เราจะมีความรู้สึกเหมือนนะ ได้ได้ทานเอ่ออะไรเดียเหมือนกับกินทอดมันที่มีแจงร้อนแล้วมีมะพร้าวด้วย หรือว่าเอ่อลูกอมคูก้าอะไรประมาณนั้นจะมีรสชาติของความมันของมะพร้าว
มันเย็นแล้วเนี่ย
ด้วย
ร้านแล้ว
ที่นี่เขาก็มี มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวสดด้วย ดีไหมครับ
ดีครับ
มีชาเขียวด้วยนะมีน้ำมะนาว
อันนู้นน้ำอะไร
ชามะนาว
ชาเขียว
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 ชามะนาวค่ะ อร่อยค่ะ ไปครึ่งแก้วแล้วค่ะ
แต่อันนี้อันนี้เขา ใส่ใส่น้ำกะทิด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ชาเขียวเนี่ย
ทุกอย่างที่นี่จะไม่ได้ใช้ครีมค่ะ
คือเป็นจุดขายครับ
ใช้น้ำกะทิหมดเลย
น้ำกะทิแทน
อร่อยเปล่าไม่รู้เนี่ยเนี่ยหมดแล้วเนี่ยรสชาติเป็นไงครับ
สุดยอดจะบอกตรงว่า ผมเป็นคอกาแฟอยู่แล้วครับ อร่อยครับ กินประจำแต่พอพอมาพอพอมาชิม
ไอ
พอมาชิมที่นี่แล้วรู้สึกแบบ มันรู้สึกมันละมุนรสชาติมันหอม
อันนี้ไม่ได้เติมน้ำตาลด้วยนะ
ไม่ใส่น้ำตาล เพราะว่าผมไม่ชอบชอบน้ำตาลอยู่แล้วครับเพราะเป็น
ชื่อร้านก็ชื่ออะไร
อะไรนะครับเดี๋ยวนะครับเอ่อสวน
ตะเคียนเตี้ย โคโค
สวนสวนฟ้าใสสวนฟ้าใสโอโอโกไอไอโกะ
ไม่ใช่ชื่อร้านกาแฟเขาเนี่ยชื่ออะไร
อะไร ร้านกาแฟ
นี่ไงเวลาให้เรียนไม่เรียนนะเราไม่ตั้งใจมันเป็นอย่างนี้ไง
โคโค่
นี่นู่นน่ะน่ะโคโค่ตะเคียนเตี้ยนู่นน่ะ coffee
อ๋อโคโค่โคโค่
เอาใหม่เอาใหม่
โคโค่ตะเคียนเตี้ยครับ สุดยอดครับ
เออเพื่อนๆก็มากินแก้วเท่าไหร่
รสชาติกลมกล่อม
โนน้ำตาลครับ
แก้วเท่าไหร่
สามสิบเก้าบาทครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ใช่เปล่า
ประมาณนี้แหละครับผมไม่รู้เหมือนกัน
แอร์กาแฟร้อนแก้วเท่าไหร่ครับ
สามสิบเก้าบาทแค่บาทเดียวเห็นไหมผมบอกแล้วประมาณนี้แหละนะกาแฟแก้วหนึ่งนะครับกาแฟสดก็ปริมาณก็ประมาณนี้ครับ
คุณย่าคุณย่าเป็นไงมั่ง
อ่าคุณย่ากาแฟเป็นไง
อ่าดีรสชาติกลมกล่อม
ในในฐานะที่เป็นคอกาแฟ
มัน มันในลำคอลื่นๆคอดี อ่า
วันนี้มาเจ๋งเป้งเมสซิ่งก็พาญาติๆมาไม่ใช่สิ
เพราะไม่
ญาติๆพามา <laughs> พามาแต่เราก็มาเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตรงนู้นหน่อย
เราไปถามโต๊ะนู้นดูมั่งครับอ่าลูกค้าลูกค้าที่มาเนี่ยลอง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 โต๊ะนี้ดูครับเนี่ยสองคนเนี้ย
เนี่ยโต๊ะนู้นนะ ลองไปดูดิหน่อย ทานอะไรคะ
ครับลองสัมภาษณ์ดู
อันนี้อะไรจ๊ะ
เข้ามา รู้สึกว่าจะมากับแฟน
กาแฟมะพร้าวค่ะ
อร่อยไหม
ไม่มีแฟนค่ะ มามาโสดค่ะ ไม่มีแฟน
อืม เนี่ยของคนนี้ก็หมดแล้วเนี่ย
กาแฟร้อนหมดแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ กลมกล่อมมากเลยค่ะ
โอ
อ้ร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
มะพร้าว
ครับเขา
ค่ะ
สด
สั่งแล้วก็ก็ต้องไปให้เขาเขากินได้
เขามีช้อนให้ด้วยนะตักเนื้อ
เอาเอาเอาใส่
ไม่เห็นอะ
อยู่ในจานอ่ะ
ถุงมา มาครับ
<laughs> ซดน้ำเลยอ่ะอร่อยไหมดูดิ หวานไหมคะ อ่า
ค่ะ
อ่อนดีไหมลูก
มะพร้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนเขาดูหน่อย
ตักในหลอด
อยู่ในหลอด
เคยเคยนี่ไหมสั่งไอ้
โอ้
หมูหมู
เนื้อมะพร้าว
พวกลุงลงอ่ะ
อ่อนดี
สั่งกลับบ้านนะ
อร่อยอร่อย
คุณจะจ่ายเท่าไหร่ไม่ขายต้องกิน ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของสวนฟ้าใสไอโกะนะครับสวัสดีครับพี่เล็กครับ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอใกล้นิดนึงขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมประชาเปลี่ยนสีนะครับ ผู้ดูแล สวนฟ้าใสไอโกะแห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนตำบลตะเคียนเตี้ยครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ
เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันถึงเรื่องเอ่อกีฬาที่หลาย ๆ คนน่าจะไม่เคยเห็นนะครับไอ้มันจะมีลักษณะอย่างนี้แล้วก็มีอุปกรณ์นี่คือจานจานร่อน
จานแผ่นดิสครับแผ่นดิส
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะกีฬาประเภทนี้
กีฬาชนิดนี้คือกีฬาดิสกอล์ฟครับแผ่นดิสนะครับ กติกาการเล่นก็เหมือนการเล่นกอล์ฟนะฮะแต่เปลี่ยนจากกอล์ฟนี่เขาจะใช้ไม้ตีพัดลูกใช่ไหมแต่นี้
อืม
เป็นจานร่อนลงไปให้ลงตะกร้าครับสำหรับสนามนี้ก็พาสามทั้งหมด
เป็นจานร่อน
ซึ่งมันระยะไม่ไกลมากประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เมตร หกสิบเมตร
อืม
เจ็ดสิบ เมตรแต่ละหลุม
เรียกว่าเล่นรอบๆเอ่อสวน
เออเล่นในสวนนี่เลยครับได้เลยครับ
มะพร้าวเนี่ยนะ แต่ต้องเอ่อชมนิดนึงสวนมะพร้าวที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นคือหญ้านี่เรียบ
ครับ
ดีมากเลยรถวีลแชร์นี่ลลงมาได้เลยอ่ะโหสุดยอด
ครับ <laughs> ครับเอ่อกว่าจะเป็นปรับพื้นที่ได้แบบนี้ก็ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ
อืม
ใครเห็นหญ้าเนี่ย มีหลายคนถามมากว่าปลูกหรือเปล่าเอ่อไม่ได้ปลูกครับเป็นหญ้าธรรมชาติ
อืม อืม
เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับซึ่งตามฤดูกาลถ้าฝนไม่ตกอะไรหน่อยหญ้ามันก็จะแดงตามธรรมชาติครับผมไม่ได้รดน้ำไม่อะไร
อืม เดี๋ยวเรากลับมาเรื่องเอ่อกีฬาดิสดิสกอล์ฟ
ครับ
ไอไอ้กีฬาประเภทนี้นี่มาจากประเทศอะไรหรือแถบไหนครับเนี่ย
เออ กีฬาชนิดนี้เป็นของชาติตะวันตกครับอเมริกาฟินแลนด์นอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
สกอตแลนด์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นที่เขาเล่นกันนะครับ แต่สำหรับที่มาตั้งตรงนี้ได้ยังไงก็คือเริ่มแรกทีเดิมทีเนี่ยอพทครับคือเขาส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเขาพาไปดูงานที่เกาะหมากซึ่งเป็นสนามกีฬาดิสกอล์ฟเนี่ย
อืม อืม
ก็เลยเห็นเห็นว่าแถวแถวโซนชลบุรียังไม่มีสนามนี้เลยแล้วก็
เอ๊ะเกาะหมากนี่มันอยู่ที่ตราดใช่ไหม
ที่ตราดครับ
เออ
ซึ่งโซนชลบุรีก็มีพัทยามีกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีสนามนี้
อืม
ก็เลยว่า เราน่าจะเอามา ไว้ที่นี่สักจุดหนึ่งเพื่อนักกีฬาไอ้นักกีฬาชาวต่างชาตินะครับซึ่งมาอยู่แถวพัทยากรุงเทพเนี่ย เขาจะ มีที่เล่น
อย่างนี้เราจะพูดได้ไหมว่าจังหวัดชลบุรีเนี่ยคือมีที่นี่ที่เดียว
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อจะมีมีสมุยเกาะสมุยเกาะภูเก็ตเชียงใหม่เกาะหมาก
แต่ อืม
เชียงใหม่อะไรเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเออเดือนกุมภาที่แล้วมาผมก็ไปแข่งทัวร์นาเมนต์ที่เกาะสมุยหลังจากแข่งที่เกาะสมุยเสร็จ ก็มาจัดที่พัทยาดิสกอล์ฟนี่อ่าหมุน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 เวียนไปครับเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะมีทุกปีละครั้งฮะสำหรับทัวร์นาเมนต์
นอกจากชาวต่างชาติแล้วเนี่ยคนไทยเล่นเยอะไหมครับ
คนไทยส่วนมากยังไม่เคยรู้จักฮะแต่ที่เล่นด้วยกันคือสนามนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่คนคนไทยนะครับ
อื ม
ซึ่งซึ่งมีน้อยมากคนไทยรู้จักน้อยมาก
เรียกว่าต้องใช้การฝึกฝนและความชำนาญด้วยนะ
อ่ามันก็กีฬาทุกชนิดนะครับมันต้องใช้กีฬาเอ่อใช้เวลาฝึกฝน
อืม
ทักษะในการเล่นค่อยซึมซับความรู้ทั่วๆไป
เขาจะเขาจะเรียกว่าอะไร เป็นหลุมหรือเป็นอะไร
เออเขาเรียก ตะกร้านะฮะแต่แต่ว่าแต่ว่าฝรั่งเขาเรียกกันนะก็เหมือนกับโฮหนึ่งโฮสองอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เหมือนเป็นหลุมเรียกเป็นหลุมแล้วครับ
เป็นเป็นตะกร้า อ๋อ มันก็มีทั้งหมด
สิบ
สิบ
สิบแปด
สิบแปดตะกร้าเนี่ยนะสิบแปดหลุมนะ
อ่าสิบแปดตะกร้าใช่ครับ
อ๋อ ก็วนไปรอบๆมีอันสุดท้ายนู่นตรงนู้นจะเป็น
ใช่ อ่า หลุมที่สิบแปด
เป็นสูงหน่อยพิเศษกว่าเขาหน่อย
อ่าเพื่อไม่ให้เอ่อมันซ้ำเติมกันอะไรเหมือนให้มันแตกต่างจากหลุมอื่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติ แต่ก่อนเนี่ยที่สวนมะพร้าวทั่วไปอะยันเขาไม่แก้วอะไรที่พี่สะใภ้ผมก็มีเจ็ดสิบไร่นะ
ครับ
จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมะพร้าวที่มันโดนแมลงอะไรนะ
เออเป็นหนอนหัวดำ
เออหนอนหัวดำมันมันตายเป็นยกสวนเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
และเห็นว่าที่นี่ก็จะมีการส่งเสริมไอ้แมลงอะไรนะ
เออที่นี่อะเริ่มเริ่มเดิมทีตอนนั้นน่ะ ทางเอ่อชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ย เขาก็มีนักท่องเที่ยวมาเนี่ย แล้วพอดีช่วงนั้นเกษตรอำเภอ
อืม
เกษตรอำเภอบางละมุงเนี่ยเขาก็เพาะเลี้ยงแตนเบียนนะครับ
แตน
แตนแตนเบียนฮะ
แตนเบียนมันต่อยไหม
อ่า แตนเบียนนี่มันมันไม่ไม่ต่อยคนนะเป็นแมลงตัวเล็กๆแล้วเอามาเพาะเลี้ยงเนี่ยเพื่อจะไปกำจัดหนอนหัวดำวิธีกำจัดของเขาคือ
เออ
เราเลี้ยงพอเราปล่อยไปเนี่ย มันก็จะไปวางไข่มันเหมือนไปต่อยตัวหนอนที่มันกินใบมะพร้าวอ่ะไปไปต่อยวางไข่พอวางไข่ไอ้ลูกไอ้ลูกแตนเบียนก็ กินตัวหนอนตัวนั้นเป็นอาหาร
อืมแต่ได้ผลนะ
ได้
เพราะ
ได้
มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะมะพร้าวเนี่ยมันเป็นแบบมันยืนต้นตายเลยนะมันเอาตายเลยนะ
ครับ ครับครับเนี่ยก็เหมือนกันถ้าที่สวนนี้ก็เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นก็เป็นกิจกรรมเลยฮะเป็นกิจกรรม
เออผมเคยเห็นนะ
อ่า
คราวที่แล้วผมมาทำมันจะเป็นกระปุกใส
ใช่ใช่กระปุกเนี่ย
แล้วให้ปล่อยกันใช่ไหม
อ่าให้นักท่องเที่ยวมาทำกิจกรรมปล่อยแตนเบียนเพื่อช่วยชาวสวนอ่าน
อกนอกจากกิจกรรมไอ้ดิสดิสกอล์ฟเนี่ยที่นี่ยังมีอะไรอีกครับ
เออที่นี่ก็จะมี กิจกรรม ผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าว
จาก
ซึ่งซึ่ง
จากเปลือก
เปลือกมะพร้าว
เปลือกต้นเนี่ยหรือเปลือกลูก
เปลือกลูกมะพร้าว
เอามาเป็นสีด้วยเหรอ
มันเป็นสีครับ
โอ้
มะพร้าวแห้งเนี่ยครับเปลือกที่สับไปหั่นไปใส่ต้นไม้เนี่ยครับ
เออ
ตัวนั้นแหละครับ
อ๋อ
เอามาต้ม
มันย้อ
มาแช่น้ำไว้
ได้
แช่น้ำไว้สักคืนหนึ่งแล้วก็เช้าก็เราก็ต้มสองชั่วโมง
อืม
ก็จะได้น้ำจากสีเปลือกมะพร้าวเอามากรองให้เรียบร้อยแล้วก็ ย้อมผ้า ซึ่งเป็นกิจกรรม
อืม
ของชุมชนตะเคียนเตี้ยด้วย
แล้วก็มีอะไรพวงมโหตร
พวงมโหตรใช่พับกุหลาบใบเตยก็ก็
อ๋อใช่
มีแต่ละครับ
กุหลาบใบเตยทำจากใบเตยคราวที่แล้วผมไปไองานนายาถาปัตย์ไอ อะไรนะ งานเอ็กซ์โป
อ่า
ที่ เอ่อบางไบเทคบางนา ก็คุณวันดี
อ่า
ผมก็ไปสัมภาษณ์อยู่เออ
อ่า
ก็เป็นอะไรที่กิจกรรมน่าสนใจนะ
ครับ
สมัยก่อนนี่ถ้าเกิดมีเขาเรียกอะไรนะเอ่องานมงคล
ใช่
มันจะต้องมีพวงมโหตรนะ
อ่าพวงมโหตรแฝงตามให้รู้ว่าวันนี้มีงานมงคลงานแต่งงานบวชอะไรก็แล้วแต่
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะ
เดี๋ยวนี้ก็แล้วแต่ตามยุคสมัยอะครับ เดี๋ยวนี้ซึ่งคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะ
อืม
เรียนรู้อะไรเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เรียกว่าถ้าเกิดมาที่เนี่ยเราก็มีศูนย์การเรียนรู้
ครับ
กิจกรรมเยอะแยะเลย
ครับครับ
ที่นี่ก็ยังมีอะไรปั่นจักรยานอะไร
มีปั่นจักรยานเที่ยวชมสวนด้วยอ่ามาลองมาลองมาเที่ยวชมกันได้
อืม แต่มาที่นี่มีความรู้สึกเย็นนะ
ครับ
อืมและร่มรื่นดี
คือคือเพราะเพราะเราอยู่ในสวนแล้วก็อากาศไม่ร้อนจนเกินไปกลางวันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ
อืม เนี่ยพอเข้ามามีความรู้สึกว่าเย็นนะ
ครับ
อืม แล้วก็ที่นี่มีอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือกาแฟ
กาแฟมะพร้าวครับ
เออ
ซึ่ง หลายคนเนี่ย มามากินกาแฟมะพร้าวเนี่ย ไม่เคยกินมาก่อน ซึ่งมันจะมีความแตกต่างจากกาแฟทั่วๆไป
อืม
กาแฟทั่วๆไปก็จะร้านกาแฟจะเป็นใส่นมใส่ครีมเทียมอะไรแล้วแต่แต่ของเราเนี่ยไม่ใช้เลยไอ้นมครีมเทียมเนี่ยเราใช้
อืม
มะพร้าว
ตอนนั้นนะเออไม่ไม่กี่วันเนี้ยผมไปที่ห้างห้างหนึ่งเอางี้ดีกว่า
มะพร้าว
มีกาแฟมะพร้าวเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนที่นี่เขาใช้ไอ้อะไรนะกับกะทิกล่อง
ครับ อ่าก็เออกะทิกล่องเนี่ยมีมีผมก็เลยเลยเลยลองกินอยู่แล้วนะ
อืม
ผมว่ามัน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 สู้กะทิสดๆอย่างนี้ไม่ได้
มัน มันไม่ได้เลย
แล้วมะพร้าวก็มะพร้าวที่สวนเราด้วยซึ่งไม่มีสารเคมีอะไรทั้งสิ้นเราสอยไปไปขูดไปไป
อืม
คั้นกะทิเองเลย
เรียกว่ากรรมวิธีแบบว่าชาวบ้านเลยภูมิปัญญาชาวบ้านเลย
ใช่ครับ
เออขูดกันทำกัน
<laughs> อ่าอ่ามะพร้าวของมะพร้าวเอง
เลย ไม่ใส่สารกันบูดใส่อะไรทั้งสิ้น
ไม่ไม่มีไม่
ไป
มะพร้าวต้องสดสดเท่านั้นครับ
อืม
อืมนักท่องเที่ยวมาเนี่ย มามาวันนี้ ไปสอยมาเลยแล้วก็ขูดคั้นเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
ซึ่งทิ้งไว้เกิน สองชั่วโมงสามชั่วโมงนี่ก็ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าจะเสียแล้วกะทิเนี่ย
อืม
ต้องใช้สดสด
เดี๋ยวฝากเพื่อนๆหน่อย ชักชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่สนใจ
อ๋อก็ขอเชิญนะนักท่องเที่ยวนะครับถ้า มาเที่ยวพัทยาซึ่งเป็นอยู่ใกล้พัทยานิดเดียวเอง มาเที่ยวชุมชนตะเคียนเตี้ยมาดูครับว่ากิจกรรมของเรามีอะไรบ้างซึ่งก็บอกไปแล้ว ก็ขอเชิญนะครับท่านที่ได้สนใจจะมาเที่ยวผ่านพัทยาไประยองแล้วแต่กลับมา ขอเชิญนะครับชุมชนตะเคียนเตี้ยยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
อ่าขอเบอร์หน่อยเดี๋ยวเผื่อมาไม่ถูก
อ๋อ เอ่อสำหรับเบอร์ติดต่อครับสำหรับสวนฟ้าใสไอโกะเนี่ยก็คือเบอร์ ศูนย์แปดสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นซับไปข้างล่าง
ไอโกะนะครับอ่านี่ไอโกะ
อืม แล้วก็นอกจากกิจกรรมที่บอกมาแล้วนี่มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีนะครับกิจกรรม ซี เอส อาร์ การปลูกมะพร้าวช่วยชาวสวน ก็มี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 
แล้วก็ไปชมเออบ้านร้อยเสา
อ่าบ้านร้อยเสาก็มันอยู่ในมันเขาเชื่อมโยงกันนะครับเชื่อมโยงกันว่ามาเที่ยวบ้านร้อยเสามากินกาแฟ
อ่า อ่า
มาทำกิจกรรมเนี่ยได้เลยโทรติดต่อมาได้เลยครับ
อืม วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เล็กมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนก็เดี๋ยวไปติดตามดูนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ จะเอาสักสิบวิเถอะ พอคุณเอ้ย พูดหน่อย
สวัสดีจ้า
นั่นแหละที่ต้องการเก็บตก
หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
หวัดดีจ้า
เอาได้ละ
หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
Don't let the bass get ya. Never stop the fucking